เอามาดูท่อนโซโล่กลางครับแบ่งเป็น3ชุดด้วยกัน เริ่มต้นด้วยสาย4สไลด์มาช่องที่9สาย3ช่องที่7ลงมาสาย2ช่องที่8 pull off มา7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9 pull off มา7 hammer on มา9ขึ้นมาสาย4ช่องที่9ลงไปสาย2ช่องที่8 pull off มา7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9 pull off มา7และก็ hammer on มา9แล้วขึ้นมาสาย4ช่องที่7 9 3ช่องที่7ลงมาสาย2ช่องที่8 pull off มา7ขึ้นมาสาย3ช่องที่9 pull off มา7ก็ hammer on มา9ขึ้นมาสาย4ช่องที่9ลงมาสาย2ช่องที่8 pull off มา7สาย3ช่องที่9 pull off มา7แล้วก็ hammer on มา9ถอยมาช่องที่7สาย4ช่องที่9ขยับมาช่องที่12จะถอยมาช่องที่9 hammer on 12 9 9นี่ก็12แล้วก็12 9 12 9อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาสาย5ช่องที่12 10 12แล้วก็ pull off สไลด์ถอยหลัง7แล้วก็มาช่องที่10 pull off มา7ประมาณนี้ครับมาดูต้นโซโล่ชุดที่2ต่อมาครับ เริ่มต้นด้วยสาย2ช่องที่12ครับดีด2ครั้ง ขึ้นมาสาย3ช่องที่12 hammer on มา14ลงมาสาย2ช่องที่12แล้วขยับนิ้วมาช่องที่12สาย3แล้ว pull off มา9แล้วลงมา สาย2ที่12อีกครั้งดีด2ครั้ง สาย3ที่12 hammer on มา14สาย2ที่12แล้วถอยมาช่องที่12 pull off มา9ของสาย3สาย2ที่12 2ครั้ง ขึ้นมาสาย3ช่องที่12 hammer on มา14สาย2ที่12สาย3ช่องที่14แล้วก็ลงมาสาย2ช่องที่12 hammer on มา15ถอยมาช่องที่12สาย2สาย1ที่12ขึ้นมาสาย2ที่12 5 สาย 1 ที่ 12 สาย 2 ที่ 15 12 สาย 3 ที่ 14 12 ดันนิดหนึ่ง แล้วออกมาก็มาสาย 5 ช่องที่ 14 แล้วที่มาสาย 6 ช่องที่ 12 hammer on มา 15 สาย 5 ช่องที่ 14 สาย 4 ช่องที่ 14 นะครับ เป็นประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบล็อกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ซ้ำตัวเดิมใส่ 5 ช่องที่ 14 สาย 4 ช่องที่ 14 สาย 3 ช่องที่ 12 hammer on มา 16 นะ ผมใช้นิ้วก้อยนิ้วชี้กับนิ้วก้อย แล้วขึ้นมาสาย 4 ช่องที่ 14 hammer on มา 16 ลงมาสาย 2 ช่องที่ 12 แล้ว hammer on มา 15 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 12 สาย 2 ที่ 12 แล้วช่องที่ 15 แล้วก็ดันหนึ่ง จะยากตรงนี้ มาโซโล่ชุดต่อมาครับก็ สาย 4 ช่องที่ 9 สาย 3 ช่อง 9 สาย 2 ช่องที่ 7 8 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 2 ช่องที่ 8 ช่องที่ 10 สาย 2 ดัน 1 เสียง คลายลงมา 8 7 แล้วก็มา 8 7 8 สไลด์มาช่องที่ 10 ลงมาสาย 1 ช่องที่ 7 2 ช่องที่ 7 มาสาย 3 ช่องที่ 9 สลับกับสาย 2 ช่องที่ 7 9 สาย 2 ช่องที่ 7 ขึ้นมาสาย 3 ช่องที่ 9 7 แล้วมา 9